ถามถึงประเด็นตอนนี้เลยค่ะกับพี่เมฆวินัย
อืม โอ้นะฮะ ก็พี่เมฆเนี่ยก็ คือถ้าตอนนี้เลยเนี่ยก็ยัง ยังเหลือถ้าถ้าหลายคนติดตามข่าวนะครับก็คือพี่หนุ่มไปช่วยเขาด้วยการพาไปเจอกับอาจารย์ไพศาล นะครับซึ่งก็ ก็ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ต้องไป ให้พี่เมฆเนี่ยไปไหว้พระ นะครับก็ทีแรกเนี่ยก็ บอกตรงๆว่าก็สองจิตสองใจว่าจะกล้าชวนเขาหรือเปล่าเพราะว่าหนึ่งเนี่ยพี่เมฆเขาก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับแล้วก็เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องทางพุทธนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องในเชิงความเชื่อนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะพี่เมฆเขาก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ารู้จักกันมาแต่ว่าก็เอาละลองดูเพราะว่าหนึ่งคือเขาก็ไม่ต้องกิน ไม่ต้องทาไม่ต้องเอาอะไรที่เข้าไปในร่างกายซึ่งเราไม่แน่ใจหรอกนะครับว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะเขารักษาทางหมอทางวิทยาศาสตร์อยู่นะฮะก็ ก็แค่ไปขอขมากรรมเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่าจะดีก็เลยไปลองเอ่ยถาม ตัวเขาดูแล้ววันนั้นเขาก็ไม่รับสายนะแต่ว่า พอดี ญาติภรรยาน่ะญาติของภรรยาพี่เมฆอ่ะเขาก็ไปดูรายการพี่หนุ่ม เขาก็เลยแบบบอกภรรยาพี่เมฆแล้วก็บอกว่าอยากเนี่ยพี่หนุ่มเขาบอกพูดออกไปในรายการนะว่า <laughs> อยากให้อาจารย์ช่วยพี่เมฆช่วยเพื่อนผมหน่อยอะไรเงี้ยก็ก็เลยบอกว่าลองซี่อะไรเงี้ยพี่เมฆเขาก็เลยลอง นะขั้นตอนแรกก็คือ ก็ต้องไปเอา พระนะฮะไปขอรายชื่อ สถานที่ที่พี่เมฆจะต้องไปไหว้พระทำบุญนะครับก็ไปทำเรียบร้อยห้าที่เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปขอเรื่องของบุพกรรมก็คือเรื่องของนิมิตนะครับจากอาจารย์ไพศาลว่า ในอดีตชาติเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ตามที่ที่ได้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 เล่าไปแล้วพี่เมฆก็ไปทำมาละก็ได้ชื่อของ เจ้ากรรมนายเวร เจ็ดท่านนะฮะแล้วก็ทำไปแล้วห้าท่านตอนนี้เหลือสองซึ่งเดี๋ยวพี่หนุ่มก็
ครับ
จะไปต้องไปรับอีก
อืม
อ่าพี่หนุ่มกับภรรยาพี่เมฆก็ต้องไปรับจากอาจารย์อีกรอบหนึ่ง
อ่ะอันนี้ก็คือมองเป็นเรื่องของโรคเวรกรรมไปเลยอย่างนี้เหรอคะพี่
ก็
ใช่ครับก็คือทางความเชื่อนะครับก็เป็นเรื่องของโรคเวรโรคกรรมหรือว่าเป็นเรื่องของบุพกรรมในอดีตที่ทำเอาไว้แล้วก็ทำให้เขาไม่หายสักทีหรืออะไรเงี้ยก็ก็เป็นเป็นวิบากกรรมที่จะต้องพบเจอในชาตินี้
มันมันมีกระแสเข้ามาเยอะไหมครับพี่หนุ่มบางคนบอกทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์บ้างก็บอกว่าอาจจะมีแบบด้านลบที่มันนู่นนี่นั่นพี่หนุ่มเห็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
อืม ก็จริงๆพี่หนุ่มก็ก็บอกอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่นำเสนอในรายการว่าเป็นเรื่องของความเชื่อก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็คือจริงๆแล้วพี่หนุ่มทำรายการเนี่ยก็จะมีเรื่องราวแบบนี้เยอะแหละแต่ว่าเราก็พยายามที่จะ บอกทุกคนว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องความเชื่อนะครับแม้แต่ตัวอาจารย์ไพศาลเองท่านก็บอกเองว่าโอ้ยอันนี้เป็นความเชื่อนะก็ต้อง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 แล้วแต่วิจารณญาณถ้าไม่ได้มีความเชื่อความศรัทธาก็ ก็ก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยนะตัวท่านเองท่านก็พูดเองแล้วก็ไม่ชอบให้ใครเรียกว่าอาจารย์ชอบให้เรียกว่าคุณไพศาลแต่เราก็ติดนะแล้วเรียกว่าอาจารย์เพราะว่าท่านก็บอกว่าเป็นผมผมเป็นคนธรรมดาผมไม่ใช่หมอดูไม่ใช่ นักบวชที่มีวิปัสสนาญาณอะไรก็ไม่ไม่ใช่นะแต่คือเป็นคนแค่ นอนไปนอนแล้วก็ฝันแล้วก็แล้วก็มีคนพาไปสถานที่ต่างๆเพื่อเอานิมิตนั้นมาเท่านั้นเอง
อืม แต่มัน
นะครับ
มันเป็นเหมือนเรื่องจิตวิทยาด้วยไหมฮะสำหรับตัวพี่เมฆเองว่าแบบเฮ้ย
ก็ก็มีโอกาส
อาจจะแบบว่า
ถ้ามองในเชิงคนรุ่นใหม่พี่หนุ่มมองว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเราเราได้ทำการอโหสิกรรมขอขมากรรมหรืออะไรกับใครนะแล้วเราได้ไปทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่าทำบุญในการทำทานหรือว่าทำบุญให้กับวัดให้กับสิ่งดีๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความสบายใจอยู่แล้วพี่หนุ่มก็รู้สึกว่าถ้าคนเรา
สภาพใจ
ขาดที่พึ่งอ่ะในวันนี้พี่เมฆเขาก็เหมือนป่วยมากจนขาดที่พึ่งห้าปีแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่หายรักษา ยังไงก็ไม่หายสักทีหมดเงินหมด สุขภาพร่างกายไปไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะพี่หนุ่มก็ว่าตัวเขาก็เหมือนคนที่ขาดที่พึ่งพอที่พอเขาสบายใจหรือมีความสบายใจอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็มันก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นคือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกอะไรฮะ คือมันก็เป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง นะเหมือนในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็มีการทดลองนะ ให้คนเราเนี่ย ออลองกินยาแต่หมอเนี่ยเอายาหลอกมาให้กินนึกออกปะคือไม่ได้ยาจริงอะแต่เรารู้สึกว่าเรากินยาเข้าไปแล้วอะเอาดีขึ้นหายก็ก็เป็นอย่างนั้นนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าจิตใจเราดี ร่างกายหรืออะไรมันก็ดีไปด้วยมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วพี่หนุ่มก็มองว่ามันก็ไม่ได้เรื่องเสียหายอะไรการไปขอขมาคนเราก็ไม่ได้ไปทำผิดหรือไม่ต้องไปเบียดเบียนไม่ต้องไปทำร้ายใครในส่วนของอาจารย์ไพศาลที่ก็ออกมาช่วยคนอย่างเงี้ยเขาก็ทำมาสี่สิบปีแล้วแล้วก็ไม่เคยไปเรียกร้องเก็บเงินกับใครเพราะถ้าเกิดว่า เป็นเป็นอาจารย์ที่ ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีเก็บเงินมีค่าครูหรือมีอะไรเราผมก็คงไม่กล้าไปทำเพราะมันก็คงเป็นเรื่องของผลประโยชน์แต่เนี่ยท่านก็ทำให้ช่วยคนมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองไปถึงเจตนาเนี่ย
ครับ
ท่านก็มีเจตนาที่ดีนะครับเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงพี่หนุ่มไม่ทราบเพราะเราก็เราทุกคนก็ยังไม่มีคำตอบเรื่องนรกสวรรค์เนาะในปัจจุบันนี้แต่ว่า สิ่งที่เขาทำมันดีแล้วไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วก็ไม่ได้ไปหลอกลวงใครแล้วก็ไม่ได้ ไปเรียกเก็บเงินหรือมีผลประโยชน์เข้าตัวเองเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่ามันก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่าลองอ่ะมันไม่ผิดนะเออ
พี่เมฆเขามี feedback อะไรกับเรากลับมาไหมคะหลังจากที่เราพาเขาไปแล้ว
เขาบอกว่าดีขึ้นนะเออก็เป็นทุกอย่างเป็น positive ก็เป็นในทางบวกคือไม่ได้ดีแบบหายเลยทีเดียวหรอกแต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกดีขึ้นเขาอยากจะออกไปวิ่งเลย เที่ยวหน้าเนี่ยพี่หนุ่มไปเนี่ยเขาอยากจะไปด้วยอยากจะไปเจออาจารย์ไพศาลแล้วบอกอย่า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 ไปเลยเพราะพี่เมฆเขายังมีแผลมีอะไรอยู่ก็กลัวไปติดเชื้อ แล้วก็การที่ไปอยู่บ้านอาจารย์เนี่ยบางทีเราก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวันอ่ะมันก็ร้อนเนาะแล้วก็ คนก็เยอะพี่ก็กลัวว่าเขาจะไม่สะดวกเพราะการเดินทางมันก็ไม่สะดวกด้วยเราใช้เวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกเขาว่าอย่าเลยเดี๋ยวผมไปให้ให้ภรรยานี่แหละไป นะครับ
ค่ะแต่ในส่วนของพี่หนุ่มเนี่ยเป็นสะพานเชื่อมไปแค่อาจารย์ไพศาลไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับอาจารย์เอกที่กำลังเป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะพี่
ก็ต้องเรียนนำตรงอาจารย์เอกพี่หนุ่มไม่รู้จักนะแล้วก็พี่ก็เพิ่งมารู้ตอนที่พี่เมฆเขา เขาเขามีข่าวนี่แหละแล้วก็ตัวเขาก็พูดถึงตอนที่ไปหาเขาอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ย เอ่อมีอาจารย์ท่านหนึ่งมาช่วยเขางู้นงี้นะแต่พี่บอกเออไม่เป็นไรก็ไม่รู้ก็พี่เมฆก็ก็ลองดูแล้วกันซึ่งจริงเนี่ยไม่ได้มีแค่อาจารย์เอกมีอาจารย์เยอะมีคนที่เข้ามา ให้ความช่วยเหลือหรือหรืออยากจะให้ความช่วยเหลือพี่เมฆเยอะก็เป็นเรื่องที่โชคดีนะที่พี่เมฆเขามีคนเป็นห่วงเยอะไม่ใช่ว่าติดต่อมาทางพี่เมฆอย่างเดียวนะติดต่อมาทางพี่หนุ่มก็เยอะมากแต่ว่าก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือว่าอะไรถ้าเกิดว่าจะต้องไปรักษาไปทานยาไปกินยาไปต้มยากินไปทำอะไรเงี้ยพี่ไม่กล้าให้เขาลองหรอกเพราะมันมันเป็นอะไรที่เอาเข้าไปในร่างกายแล้วเราก็กลัวคือนี้คือส่วนตัวของพี่นะในมุมของพี่แต่ในส่วนของพี่เมฆเนี่ยเขาจะไปลองอะไรอะไรนะมันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาและอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกคือเขาเป็นคนป่วยที่เขาก็ขาดที่พึ่งเนาะเขาก็อยากที่จะหายอ่ะ
อ่า อ่า
คือถ้าเป็นเราอ่ะลองนึกว่าสภาพเป็นเราอ่ะมีใครมาให้ความช่วยเหลืออะไรที่เราพอทำได้ไม่อันตรายก็อยากจะลองทำไปหมดแหละนะครับอันนี้พี่พี่พี่ก็พี่ไม่ทราบจริงๆเรื่องอาจารย์เอกเนี่ยพี่ไม่ทราบเลยนะเพราะหนุ่มพี่หนุ่มก็ไม่มีข้อมูลของเขาเพราะว่าเรา เราเราก็ไม่รู้จักก็เพิ่งรู้จักตอนที่ตอนที่นี่แหละได้ยินจากข่าวเหมือนกัน
แล้วพี่หนุ่มแอบเป็นห่วงไหมคะเพราะมันก็มีหลายกระแสเกี่ยวกับทางด้านของอาจารย์เอกว่าบางคนก็แบบ อ่าก็รักษาเหมือนจะดีแต่ก็อ่าไม่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราวันนี้เป็นเพื่อนเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ทราบเลยคือไม่ไม่มีข้อมูลแล้วก็ไม่ได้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 ติดตามข่าวนะครับเพราะว่าพี่หนุ่มก็ยุ่งแต่ทีนี้นะก็พอพอเห็นข่าวเราก็รู้ว่าพี่เมฆเขาก็เขาก็ เขาก็อย่างที่บอกไปก็คือว่าเวลาเขาขาดที่พึ่งอะนะมีใครมาช่วยเหลืออะไรเขาเขาก็เขาก็ยินดีหมดแหละถ้ามันไม่ได้อันตรายแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องเรื่องของคนอื่นเรื่องของอาจารย์เอกว่าอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ได้พี่ไม่รู้จักพี่แค่รู้จากข่าวที่ที่พวกเรานำเสนอแล้วพี่ก็ติดตามทางโซเชียลบ้างนะครับแล้วก็นอกนั้นเราไม่รู้เลยเพราะนั้นเราก็เราก็ไม่ค่อยกล้าพูดถึงเขาแต่ว่าก็ไม่แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้พูดกับพี่เมฆด้วยเพราะว่า อืมยังไงอ่ะมัน มันก็ไม่อยากให้ไปกระทบจิตใจและอีกอย่างหนึ่งก็ก็เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาก็ต้องเลือกวิธีการรักษา ของเขาอ่ะนะครับซึ่งซึ่งซึ่งพี่หนุ่มอันนี้อันนี้ไม่ทราบจริงๆแต่ว่าก็ถ้ามันดีขึ้นพี่หนุ่มก็อยากให้เขาดีอยู่แล้วอยากให้หายอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะหายด้วยวิธีใดก็ตามเนี่ยมันมันมันดีอยู่แล้วซึ่งพอเขาบอกว่ามันดีขึ้นเนี่ยพี่หนุ่มก็ดีใจด้วยนะ
พี่หนุ่มคะแล้วเจ้ากรรมนายเวรอีกสองท่านนะคะจะต้องไปทำเมื่อไหร่ยังไงอะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็จริงๆอ่ะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มอยากรีบไปเหมือนกันแต่ว่าก็ตอนนี้คือคนไปหาอาจารย์ไพศาลเนี่ยเยอะมาก วันหนึ่งเนี่ยเป็นหลายๆร้อยเลยนะเป็นร้อยอันนี้เราก็ไม่อยากไปกวน คนที่เขามาเดินทางมาแล้วมาพบอาจารย์คือพี่ไปก็ <laughs> เดี๋ยวจะไปเสียเวลาคนอื่นเนี่ยพี่ก็จะรอให้อาจารย์แบบ วันไหนที่อาจารย์แบบว่างพักผ่อนหรือไม่รับแขกหรืออะไรเงี้ยพี่พี่จะเลือกไปวันนั้น
อืม
นะฮะไม่อยากกวนท่านอื่น
อืมค่ะ
เออ
ตอนนี้
ก็คือย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเนาะไม่ได้แบบว่ามาแบบ
ใช่
สนับสนุนอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือเป็นเรื่องของความเชื่ออ่าเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อคนคนหนึ่งเป็นอีกมุมหนึ่งที่ที่ที่เราอยากนำเสนอในแง่มุมของว่าอาจารย์เนี่ยก็เอ่อรักษาคนมา สี่สิบ ปีแล้วช่วยคนมา สี่สิบ ปีโดยที่ไม่เคยเรียกร้องผลประโยชน์อะไรแล้วก็มีมีเรื่องนี้เกิดขึ้นซึ่งซึ่งอาจารย์ก็ เอ่อเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจอะนะคือเวลาที่พี่ทำ เอ่อ YouTube นะฮะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเคยเข้าไปดูเนี่ยหนุ่มคงกระพัน Official ก็จะมีบุคคลที่มีเรื่องราวน่าสนใจแบบนี้มากเยอะแยะมากมายไม่ไม่ใช่แค่อาจารย์ไพศาลนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าเรื่องอาจารย์ไพศาลเนี่ยเป็นเรื่องที่บุคคลสนใจเพราะว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับพี่เมฆวินัยไกรบุตรซึ่งกำลังป่วยอยู่แต่จริงๆเนี่ย พี่พี่ทำเรื่องราวอย่างเงี้ยมาเยอะมากนะแต่เราก็เราก็จะดูบุคคลที่ที่ทำด้วยเจตนาดีนะไม่ว่าจะเป็น นักรบตำรวจทหาร หรือใครก็แล้วแต่นะที่อาจจะเป็นหลากหลายอาชีพหลากหลาย หลากหลายประเภทเยอะมากนะครับเยอะมากหลากหลายแล้วก็ทำมาก็นานละยี่สิบปี
ครับ
นะครับวันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเคสหนึ่งนะครับก็ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะทุกๆคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยตอนนี้คนก็ไปหากันเยอะคนที่คนที่เขาขาดที่พึ่งเหมือนพี่เมฆเนี่ยป่วยหนักแย่รักษาไม่หายเขาก็ต้องการที่พึ่งเนาะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วสบายใจขึ้นดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นเนี่ยเราก็เหมือนได้กุศลไปด้วยเราก็รู้สึกว่าเออ เออก็ก็บอกอาจารย์นะบอกขอโทษทีครับอาจารย์ที่ผม <laughs> ทำให้อาจารย์เนี่ยเหนื่อยมากเลยทุกวันนี้นะป่วยเลยนะบางทีอะโทรไปสามสี่ทุ่มแกยังรับแขกอยู่เลย
อืม
นะฮะก็ก็บอกขออภัยจริงๆผมก็ไม่ทราบจริงๆเลยว่ามันจะขนาดนี้แต่อาจารย์ก็บอกว่าเออก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้ช่วยเผยได้ช่วยอะไรเผยแพร่แล้วก็จะไม่ช่วยให้คนที่เขามาบางทีเขาก็คลายทุกข์ได้
นอกจากเรื่องของความเชื่อที่มันเป็นทางใจแล้วพี่หนุ่มมีมีแผนจะช่วยอะไรยังไงพี่เมฆอีกเพิ่มเติมไหมครับเพราะก่อนหน้านี้เคยมีเป็นแบบจัดเป็นมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่มันหารายได้เนาะตอนนี้
อืม อืม เออเออ
plan ยังไงไหมครับเพราะมีคอนเทนต์ออกมาแล้วกลายเป็นแบบในช่องของพี่หนุ่มเอง feedback เยอะคนดูเป็นล้านอย่างเงี้ยมีมีแผนจะต่อยอดอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่พี่
ก็ตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็จริงๆก็อยากให้เขาหายนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องเอ่อรายได้เอ่อพี่เมฆเขาก็พยายามหารายได้นะครับด้วยการ เอ่อเขาก็มีสินค้ามีของเขาที่จำหน่ายนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของพี่เมฆอะนะครับก็พี่หนุ่มก็ช่วยโปรโมทให้ให้คนเข้าไปช่วยซื้อก็เป็นรายได้เขาจะได้ดูแลครอบครัวดูแลลูกได้เพราะตัวเขาเองก็ทำงานไม่ได้
อืม
นะส่วนทางอื่นก็เกรงใจนะไม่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 กล้าไปจัดบ่อยๆนะคอนเสิร์ตแต่ว่า อ่าก็อยากให้เขาหายจะได้กลับมาทำงานได้
ครับ
นะครับ
อืมตอนนี้น่าจะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ได้พี่หนุ่มครับถ้าถ้านับจาก
ก็นั่นแหละ โอ้ ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ดีขึ้นในเชิงถ้าเกิดว่าเป็นเชิงความรู้สึกในเชิงกายภาพที่เห็นชัดๆเนี่ยก็ก็ก็ผิวพรรณก็ดูดีขึ้น
อ่า
แล้วจากในเชิงกายภาพที่พี่ไปเห็น ความเหนื่อยเหนื่อยอ่อนความโทรมของร่างกายเนี่ยเขาก็ดูสดใสขึ้นนะครับดูดูกระฉับกระเฉงขึ้นกว่าวันวันแรกที่ไปเจอซึ่งใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์เองนะ
อืม
รวมๆทั้งหมดก็ถือว่า ถือว่ามันเหมือนกำลังใจจากคนทั้งประเทศพอส่งไปมากๆมัน มันทำให้เออมันทำให้ทุกอย่างมันดีมั้ง
อืม
นะฮะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ